ขาตั้งเขาดีมากเลยนะ ดึงให้น้องลอยฟ้าก็ได้ แบบนึกสภาพอุ๊ย
To infinity and beyond!
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ParryPepper แล้ววันนี้เราก็จะมา unboxing nendoroid คุโรมิและก็ My Melody กัน แหมก็คือปกติเราก็ไม่ค่อยเก็บ nendoroid หรอกนะ ก็ทนความน่ารักของน้องสองคนนี้ไม่ไหว ก็เลยไปจัดไปซื้อมา ตอนแรกก็คิดว่าจะเก็บไว้ในกล่อง แต่วันนี้ก็คือ ทนความน่ารักไม่ไหว ก็เลยมาแกะดีกว่า แล้วน้องสองคนเนี้ยก็คือเป็น nendoroid ที่มาจากเวอร์ชันอนิเมะ ใครเคยดูบ้าง เราจำชื่อไทยไม่ได้แล้ว แต่ว่าชื่อญี่ปุ่นมันคือโอเนไกไมเมโลดี้ใช่ไหม คือแบบตอนเด็กๆเราชอบดูมากเลยนะ ก็คือ2อันเนี้ยมันก็จะ base มาจาก ในการ์ตูนเลย ก็คือจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือมาจากนั้นหมดเลยนะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยไหม เราแกะคนไหนดี เริ่มจาก My Melody ไหม อ่ะสไลด์ออกมา ก็จะมีเป็นคู่มือหรือเปล่า เป็นภาษาญี่ปุ่น เอามีภาษาอังกฤษด้วย มันจะเป็นคู่มือแบบว่า ประกอบยังไง เล่นยังไงอะไรแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นตัวน้อง โอ้โห ไปก่อน น่ารักไหม ตัวประมาณแบบหนึ่งนิ้วชี้ของเราเอง น้องก็จะมากับหน้าทั้งสองแบบ ก็จะเป็น นี่อันนี้ก็เป็นหน้ายิ้ม แล้วอันนี้ก็เป็นหน้าแบบ เป็นกังวลนิดนึงไหม โอเค มา น้องอ่ะก็มีหูมาให้เปลี่ยนด้วยนะ ง่ายๆก็คือเราสามารถแบบว่าดึงหูน้องออกมาได้เลย มันก็จะมีแบบว่า แท่นแบบนี้อ่ะ ให้ใส่เปลี่ยน เราก็ หยิบอันนี้ออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะได้เป็นน้องที่เป็นหูพับ แต่เราเอาหูพับดีกว่า เพราะเราคิดว่าหูพับมันน่ารักดี จะลองเปลี่ยนหน้าน้องดูไหมอ่ะ เดี๋ยวเราดึงออกมาก่อนเนาะ ดึงหัวออกมาเลย หัวขาด ดึงหัวออกมาใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็พลิกด้าน มันก็จะมีรอยให้เปิด อ่ะ เราก็เปิดออกมา นี่แบบนี้ แล้วข้างในมันก็จะเป็นโพรงๆแบบนี้แหละ แล้วก็นิ้วกดตรงเนี้ย มันจะมีให้กดใช่ไหมแล้วก็กดลงไปปุ๊บ ตรงนี้หน้าน้องก็เขาก็จะแบบออกมา แล้วก็ดึงหน้าน้องออกมาเลย มันก็จะเป็นโพรงๆแบบนี้ เราเอาหน้าวางไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็เอาหน้าอันนี้ใส่ลงไป แล้วก็ปิดประกบ นี่ อันนี้ก็คือ หน้าเป็นห่วงนะ หน้าเป็นกังวล แต่เราใส่หน้ายิ้มหลับตาดีกว่า เพราะมันก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวเราเหมือนเดิมเอานิ้วกด ปุ๊บ หน้าก็ออกมา แล้วก็ดึง หน้าออกมาเลย เดี๋ยวเราเอาหน้ายิ้มหลับตาใส่ลงไปเพราะมันน่ารัก อย่างนี้แล้วเราก็ประกบแล้วเราก็เอาตัวน้องมาติดได้เลย นี่ก็คือน้องแบบน้องยิ้ม <laughs> เสร็จแล้ว น้องก็จะมีมือที่แบบว่า ถือของมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นมือที่เอาไว้ถือกระทา อันนี้ก็คือแบบว่ากระทา My Melody เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ ที่น้องเอาไว้ใช้แบบว่าเรียกเวทมนต์เรียกเขาเรียกอะไรเอาสติกเกอร์ไปวิเศษไปแปะสิ่งของแล้วเขาก็จะออกมาช่วยต่อสู้เนาะถ้าจำไม่ผิด มาแล้วเขาก็จะมีอีกมือนึงถือพลาสเตอร์นี่ <laughs> อันนี้เอาไว้ปิดแผลให้คุโรมินะ นี่ก็คือคุโรมินางก็ร้องไห้ไงไม่ใช่อะไรหรอก แล้ว My Melody ก็เอาเทปมาแปะให้เนี่ยเรามันก็จะต้องดึงมือฝั่งนี้ออกมา นี่ดึงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวหาย แล้วคราวนี้ ประกบเข้าไป ให้ลงรู นี่เป็นไง น้องก็จะถือเป็นกระทาวิเศษ แล้วกระทาวิเศษมันก็ถอดออกมาได้นะกระทาวิเศษอ่ะ เพราะว่าน้องอ่ะ ยังถือร่มได้อีก มาเดี๋ยวเราให้น้องถือร่มให้ดูดีกว่าเราก็ดึงมือน้องออกมา ปึ๊บวางไว้ก่อน นี่ แล้วเราก็หยิบร่มมาใช่ไหม แล้วก็ดึงคันร่มออกมา นี่มันก็จะได้เป็นแบบ นี้ แล้วเราก็เอามือน้องนั่นแหละ ที่น้องถือของนั่นแหละแล้วก็แบบว่า เขาเรียกอะไร ใส่มันให้ลงรูเนาะ แล้วก็ดึงให้มันลงไปถึงข้างล่างเลยนะ นี่แบบนี้ เราก็ เอาร่มมาใส่ได้ นี่เป็นไงน่ารักนะแต่ร่มอาจจะหนักหน่อยนี่น้องก็ถือร่มแล้วโอ้โห น่ารักเชียว แล้วนอกจากจะ ถือของแล้วน้องเอามือมาแบบว่าผสานกันได้ด้วยนะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วก็ดึงมือทั้งสองข้างของน้องออกมาก่อน น้องเขาก็จะแขนด้วนแบบนี้ ขาน้องหลุดไปข้างหนึ่งด้วย ของเล่นอันเนี้ยมันหลุดง่ายเหมือนกันนะ นี่ได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเอาขาน้องใส่ลงไว้ด้วย หลุดอีกแล้ว หลุดเก่งจังเลย นี่ น่ารักสุดๆไปเลย ดู My Melody เสร็จแล้ว เรามาดูคุโรมิต่อกันเลยไหม อันนี้ก็คือ คุโรมินั่นเอง เป็นไง นี่ น่ารักเหมือนกัน นี่มา แล้วคุโรมิเขาก็จะมีหน้าทั้งหมด มาให้อีก2หน้า ก็จะเป็นหน้าแบบหลับตา <laughs> แล้วก็จะเป็นหน้าตกหลุมรัก เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหน้าก่อน น้องก็จะคล้ายๆเมโลดี้เลยก็คือ เวลาเราจะเปลี่ยนหน้าเราก็แค่ดึงหัวออกมาใช่ไหม นี่แบบนี้ ดึงหัวออกมาปุ๊บ เสร็จแล้ว เราก็ ดึงข้างหลังออกมาแบบนี้เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วเราก็เอามือจิ้มลงไปตรงนี้ กดปุ่มแบบว่ากดลงไปเนี่ย หน้าน้องก็จะสไลด์ออกมาแบบง่ายดายนะ นี่ เอาหน้าไหนดี หน้าร้องไห้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือหน้าร้องไห้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาหน้าอีกหน้าหนึ่งมาใส่ อุ๊ย ดึงแรงมาก อันนี้เป็นหน้าอะไร หน้าจังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที อะไรลองต่อไปได้แล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตกหลุมรัก แต่เราใส่หน้าคลาสสิกของน้องดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่า เดี๋ยวก่อน มันมีความเข้ากับน้องที่สุดแหละ หน้าคลาสสิก แบบนี้ แล้วก่อน ให้ดึงให้มันลงรู หน้าคลาสสิก ก็ใส่ ตึ๊บ เราชอบอันนี้แหละ ดูเป็นคุโรมิดี แต่คุโรมิเขาเปลี่ยนหูไม่ได้นะ ไม่เหมือน My Melody ฮึบ น้องมีหางด้วยนะ หางน้องก็ถอดได้เหมือนกัน นี่ และด้วยความที่เขาเบสมาจากในอนิเมะอะ น้องก็จะมีกระทามืดมาด้วย นี่ โอ้ย หล่นหล่นหล่น เขาจะมีกระทามืด มาพร้อมกับมือถือ มือไม่ใช่มือถือ มือที่เอาไว้ถือกระทา กระทาก็คือดีเทลสวยมากนะ นี่เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย นี่ เป็นกระทาที่นางใช้เอาไว้แบบ เสกเวทมนต์ แล้วก็เอาไว้เก็บโน้ต เขาเรียกโน้ตสีดำใช่ไหม ในการ์ตูน ถ้าจะให้น้องถือก็คือดึงมือข้างนี้ออกมา ปึ๊บ เราวางไว้ก่อนเดี๋ยวมันหาย เราก็ ใส่อันนี้เข้าไป แล้วเราก็เอากระทา มาให้น้องถือ กระเต็นตัวแด้นี่ก็คือ นี่ได้กระทามาเรียบร้อย เกียมไปแกล้งยาย มายเมโลดี้ดีกว่า แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือไม่มีปักคุงเนาะปักคุงก็คือเป็นเหมือนแบบว่าออกแนวแบบลูกน้องของคุโรมิไหม <laughs> มา แล้วก็จะมีไดอารี่ด้วย นี่ เป็น ไดอารี่ที่คุโรมิ นางจดเหตุการณ์ที่ My Melody ไปแกล้งคุโรมิ
แล้วฉัน ไปทำอะไรให้เธอโกรธเหรอ อย่ามาแกล้งโง่นะทุกอย่างมันก็เป็นเพราะเธอนั่นแหละ เสียงของคุโรมิหมายเลข1
ซึ่งในการ์ตูนก็คือ My Melody นางก็ innocent เนาะนางก็ไม่ได้ไปแกล้ง ก็คือยายคุโรมิก็คือนางจะค่อนข้างคิดไปเองว่า My Melody แกล้งจริงๆก็คือทำตัวเอง แต่ข้างในนางก็ไม่ได้จดอะไรนะ เป็นหน้าขาวๆแบบนี้ เดี๋ยวให้น้องถือเขาเรียกว่าอะไร ไดอารี่ไปด้วย นี่มันต้องมือนี้ใช่ไหม หลุดมันถอดออกมาได้ แต่มันก็ไม่ค่อยแน่นนะมันไม่ได้มีตัวยึดอะไรขนาดนั้นนะ นี่ฉันเตรียมอ่านไดอารี่แหละเดี๋ยวฉันจะไปแก้แค้นยาย My Melody คอยดูเถอะ แล้วนอกจากมือที่เอาไว้ถือของแล้วนั้นน้องก็ทำมือประสานกันเหมือนเมโลดี้ได้ด้วยนะน้องเขาก็มีเหมือนกันนี่ มันก็จะเป็นมือประกบกันแบบนี้ เป็นไงน่ารักไหมแต่จริงๆต้องใส่เป็นหน้าหัวใจไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าอีกรอบนึงก่อน นี่น้องก็จะเป็นจังหวะตกหลุมรัก ตอนเจอตัวร้ายไอตัวร้ายที่เป็นผู้ชายจำชื่อไม่ได้ที่เล่นไวโอลินอะ
กลับมาแล้ว
ว้ายท่านฮิรากิค่ะ กลับมาแล้วเหรอคะ
นางก็จะตกหลุมรักแบบนี้เป็นไง นี่ มา นี่ก็คือคุโรมิของเรานั่นเอง และนี่ก็คือ น้องทั้งสองคนที่เราแกะเสร็จแล้วก็จะมี My Melody คุโรมิก็น่ารักมากๆเลยนะทั้งสองคนก็คือแบบว่า หลุดออกมาจากในการ์ตูนเลยเป็นไงเหมือนในการ์ตูนมาก detail ทุกอย่างกระทงกระทาร่ม เสียดายปักคุงไม่มาด้วยนะสงสัยปักคุงเขาจะแบบว่า อยากให้ทำปักคุงเหมือนกันเนาะแต่ปักคุงของอาจจะน้อยสิเพราะว่าในหนังเขาก็อาจจะแบบเป็นตัวประกอบอะเนาะไม่ได้ตัวเด่นเหมือนสองคนนี้ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ปกตินี่ชอบตัวไหนกันเหรอปกติก็คือจะเป็นทีม My Melody หรือว่าทีมคุโรมิเอ่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เพื่อความน่ารักของทั้งสองคนนะก็ เราก็ทำให้แบบให้น้องทั้งสองคนถือกระทานะก็เป็นกระทา My Melody กับเหมือนแบบเป็นกุญแจมืดเราจำไม่ได้แล้วว่าในการ์ตูนมันเรียกว่าอะไรนะกุญแจมืดของแบบ ซูมให้หน่อยสิของคุโรมิอ่ะ ก็ให้น้องสองคนนี้ก็ถือกระทามา ปกตินี่คือเป็นทีมไหนกัน เป็นทีมคุโรมิเออไม่ใช่ เป็นทีม My Melody หรือเป็นทีมคุโรมิก็คอมเมนต์กันมาได้อยากรู้เหมือนกัน หรือทีมทั้งสองคนเลย ส่วนตัวเราชอบซีรีส์ My Melody มากนะ เราก็แบบว่ารักทั้งสองคนเท่ากันอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าความลำเอียงจะจับชอบคุโรมิมากกว่านิดนึง เพราะว่าคุโรมิเขามีความตลกอะเมโลดี้เขาเป็นสายแบบแบล innocent นะเนาะแต่ว่าคุโรมิมันจะมีความฮา มีความกะโหลกปุกฮาอะไรเงี้ย เราชอบตัวละครที่แบบว่า มีความฮานิดนึงอะไรแบบนี้ ก็จะแบบค่อนข้างจะชอบคุโรมิไปหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะชอบเท่ากันนะ คือสองคนเนี้ยในซีรีส์ sanrio เนี่ยใน sanrio ทั้งหมดก็คือจะเป็นที่หนึ่งเลย My Melody แต่ใน sanrio นี่ชอบใครกันบ้างนะ คือส่วนตัวเราถ้าแบบ sanrio ที่ชอบที่สุดก็จะเป็นสองคนเนี้ยแหละ รองลงมาก็จะเป็นทักซิโดแซมแต่เหมือนน้องไม่ค่อยดังไหม ทักซิโดแซมเขาจะแบบไม่ได้ดังเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีใครอีก อาเกรซุโกะที่เป็นการ์ตูนใน Netflix อ่ะเราก็ชอบมากเลยก็จะเป็น3คนนี้แหละที่คิดว่าอันดับ 1 2 3นะก็เป็น My Melody คุโรมิ ทักซิโดแซมอาเกรซุโกะใน sanrio นะ แล้ววันนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันว่าแบบว่า เราก็ไม่เคยแกะ nendoroid มาก่อนเนาะนี่ก็เป็นคลิปแรกที่แกะ nendoroid เพราะว่า ปกติแล้วก็จะซื้อมาเก็บไม่ค่อยแกะออกมาจากกล่องเท่าไหร่แต่เรายังมี nendoroid ซินนามอนโรลด้วยนะ แต่คิดว่าอาจจะเก็บเขาเรียกอะไรเก็บไว้ในกล่อง แต่ถ้าเกิดว่าชอบดูคลิปแกะกล่อง nendoroid แบบนี้ และอยากให้แกะซินนามอนโรลซึ่งอยู่บนชั้นอยู่ตรงนู้นไกลมากขี้เกียจเดินไปหยิบนะ ก็ถ้าอยากให้แกะซินนามอนก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากดูคลิปซินนามอนโรลเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูแบบนี้ คือจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราเอาน้องวางบนพื้นก่อน detail ให้เล่นอ่ะมันเยอะมากเลยนะ ดูจากกล่องคุโรมิอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนท่าได้หลายท่ามากเลย เห็นไหม แต่เราก็แบบมันมีให้น้องนั่งด้วยนะแบบเนี้ย ยังจะเห็นว่าคุโรมิเขานั่งอ่ะ แต่เรามีความรู้สึกว่าขา มันค่อนข้างดึงยาก เราขี้เกียจดึงแล้วกลัวทำหักด้วย เนี่ยแม้แต่ตัว My Melody เองเขาก็จะมีแบบว่าให้เปลี่ยนท่าเยอะเหมือนกัน เป็นของเล่นที่ซื้อมาแล้วก็แบบคุ้มมากเลยนะ ถ้าคนที่ชอบเอาไปถ่ายรูปอ่ะ มันน่าจะเก๋นะ เพราะว่าอันเนี้ยขาตั้งมันอ่ะ ขาตั้งเขาดีมากเลยนะ ดึงให้น้องลอยฟ้าก็ได้ แบบนึกสภาพอุ๊ย น้องล่น น้องล่นแป๊บนึง โอเค น้องกลับมาเป็นปกติแล้วสถานการณ์ของเราเหมือนเดิมก็คือไม่มีใครตกลงไปตายเรารักษาสถานการณ์ไว้ โอเค เมื่อกี้พูดถึงไหนแหละ ลืม อ้าว เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไร มันเป็น คือเราก็ไม่เคยจับ nendoroid ของจริง คือปกติจะอยู่แต่ในกล่องตลอดเลย เรามีไม่เยอะเพราะเราไม่ค่อยเก็บ เรามีโจ๊กเกอร์จาก Suicide Squad อ่ะ ที่จาเรตเลโตเล่น แล้วเราก็มี เป็นมาจากซีรีส์โจโจ้ก็จะเป็นตัวละครภาคแรกเลย เขาชื่ออะไรโจนาธานกับชีซ่ามั้งจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ซื้อมา แล้วนี่ก็มี My Melody แล้วก็มี Cinnamon Roll ซึ่งนี่ก็เป็นการแกะ nendoroid ครั้งแรกแล้วเรารู้สึกว่า nendoroid มันก็คือมีความเขาเรียกอะไร detail เยอะเปลี่ยนท่าได้น่ารักมาก น่าจะเหมาะกับคนที่แบบพาน้องไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเป็นสายให้น้องวางเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะหาที่ตรงข้างหลังเรานั่นแหละ ให้น้องเข้าไปวางอ่ะ วันนี้ เราก็ขอลาไปก่อนกับทั้งสองคน และอย่าลืมนะว่าถ้าอยากดูคลิป Cinnamon Roll ที่เป็นแบบว่า nendoroid เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ถ้ามีใครเรียกร้องสักคนหนึ่งเราก็จะแกะให้เพราะปกติเราก็ไม่ค่อยมีเม้นต์อยู่แล้วแต่ถ้ามีเม้นต์มานิดนึงก็ดีเราจะได้แกะให้แต่ถ้าแบบว่าไม่อยากดูกันเราก็จะแบบเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ แล้ววันนี้เราก็จะขอลาไปก่อนกับ My Melody แล้วก็คุโรมินะ โอเค โอเค อย่าลืมติดตามด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้